อัมพร
เอาอัมพรลงมาค่ะ
ลงมาครับ เอามาเสิร์ฟครับอัมพร เนี่ยครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ทัดดาวอาจจะยังไม่นิ่งพอครับ เอาอัมพรมาเสิร์ฟดีกว่า
แล้วลูก match point นะคะ
อัมพรเสิร์ฟไปครับเอาข้ามเอาลงพอครับเอาจางเซียนรับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ จางเลยต้องเซตเอาแล้วครับไทย
อ้าวฟรีบอลค่ะ
ได้ไหม
อ้าว
โอ้โหเซตขึ้นมาแล้วตีกับวิลาวันยังได้ครับจางเลย ล้นมาเอาแล้วครับเรียบร้อยครับปลื้มจิตครับตาสุดท้ายโอ้ไทยชนะครับสิบหกสิบสี่ครับโอ้โห
โอ้สุดยอดค่ะ
ชนะไปจนได้ครับทีมไทยเข้าชิงครับโอ้การแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครับไทยไปรอชิงแล้วครับ โอ้เจอใครไม่สำคัญครับไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ อืมสิบหกสิบสี่ครับในเซตสุดท้ายครับ โอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อนะคะแต่โอ้โหนี้เราเล่นดีจริงๆค่ะแล้วยอมรับเลยว่าคือนอกพอเราเล่นดีเนี่ยทีมจีนเห็นเลยพอถูกกดดันแล้วเนี่ยเป็น
ต้องให้เครดิตทั้งสองทีมครับที่ทำให้เกมวันนี้สนุกนะครับแล้วโดยสุด
ค่ะ
โดยเฉพาะของไทยครับพวกเราเข้าชิงจนได้ครับทีมไทย ไปรอเจอผู้ชนะครับระหว่างญี่ปุ่นเทียบกับเกาหลีใต้ดู วันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่ชื่อใดอีกวันนึงครับของวงการกีฬาไทยครับ ดูโอ้โหนี่ จังหวะสุดท้ายปลื้มจิตครับโอ้โหยัดใส่ตัวเลยครับนี่ประสบการณ์ล้วนๆครับ
อืม
ดูครับแต้ม winner point ยัดใส่สุยุลีครับ โอ้โห
ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
ครับ เป็นแต้มสุดท้ายแต้มสำคัญนะครับวันนี้ เอาครับไทยชนะ จีนไปจนได้ครับสามต่อสองเซตนะครับ คะแนนก็สิบเก้า ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าครับแล้วก็สิบหกต่อสิบสี่ครับเป็น
ค่ะ
แต้มในเซตตัดสินนะครับจีนไปรอชิงที่สามนะครับ ส่วนไทยก็รอพบผู้ชนะครับระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ครับที่จะเล่นกันในคู่ต่อไปนะครับ
ซึ่ง ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ
ก็ตามเวลาเดิมเนี่ยมันก็เวลาสิบเก้านาฬิกานะครับ
มันก็ได้เวลาแล้ว ค่ะใกล้ๆแล้วค่ะ
ก็อาจจะเลทนิดหน่อยครับเพราะว่าทั้งสองทีมต้องลงมาวอร์มด้วยนี่เกาหลีใต้เป็นคือรู้จักกันครับสนิทกันครับ ผู้เล่นเกาหลีใต้กันมาก่อนเลยครับว่าแหม
กัปตันทีมนะคะ
อืมทางด้านฮาซองยีครับเมื่อสักครู่นี้ลงมา
ค่ะ ค่ะ
แสดงความดีใจครับ
ก็อย่างว่านะคะเล่นกันมานานเพื่อนกันทั้งนั้นเนี่ยค่ะคิมยุนคงค่ะ
โอ้โห นี่เพื่อนซีเลยครับคิมยุนคุงลงมาด้วย
โอ้โหรอลงสนามเลยนะคะรอลงวอร์มเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวไปเจอก็รอบชิง
<laughs>
<laughs> หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องดูครับว่า
ค่ะ
ญี่ปุ่นจะย้อนเกาหลีใต้ไปเจอไทยหรือเปล่าครับรอบชิงครับเดี๋ยวนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับผู้ชมแล้วกลับมาครับ มาดูรอบรองในคู่ที่สองครับมาดูว่าคู่แข่งของไทยนั้นคือใครครับในรอบชิงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ
ครับ